ค่ะก็คือเวลาที่เราอยู่กับลูกของเราเลี้ยงลูกของเราเนี่ยเราจะใช้เสียงของเราด้วยเราจะไม่เงียบคือเชื่อว่าหลายๆคนอะเวลาเครียดหรือแบบตั้งใจอะต้องการสมาธิจะเงียบแล้วแบบบางคนกั้นหายใจด้วยซ้ำแต่การเลี้ยงลูกอะค่ะทั้งสตองทั้งสตาร์คแม่ฟ้อนพยายามจะใช้เสียงด้วยเพราะว่าลูกเขากำลังเรียนรู้ทุกวินาที
อืม อืม
อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเทคนิคอย่างเช่น
ใช่ครับ อืม
เราจะอุ้มเนี่ยถ้าสมมติเขาตื่นอยู่อะแม่ฟอนก็จะบอกเขาว่าจะอุ้มแล้วนะแล้วก็จะ1 2 3ลูกอะเข้าใจสัญญาณ1 2 3 แล้วนะสตาร์กเนี่ย
อืม เขาจะได้เตรียมตัว
ใช่แล้วเขาก็จะเกรงตัวเราว่าแบบอ๋อเขากำลังจะขึ้นนะ
ครับเหมือน อืม ถ้าเกิดเราไม่ส่งเสียงไม่ให้สัญญาณเลยนะครับบางทีอาจจะกำลังแบบหลับอยู่ชิลๆอยู่อยู่ดีๆลงน้ำเฮ้ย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 นะครับก็จะตกใจได้นะครับทำบ่อยๆลูกเราก็จะกลายเป็นแบบว่าขี้ตกใจอะไรแบบเนี้ยนะครับ
เขาชิลอยู่แล้วเขาจะผวา ใช่ค่ะ และตอนนี้ก็คือเหมือนแบบเขาสะสมคำศัพท์โดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นพูดอะไรพูดให้เขาเข้าใจได้เลย
อืม